Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut
ถ้าไม่โปรมึงเชื่อพี่จะไม่ไหวเหรอ
อ่ะพี่ลงมา
อย่าละได้ละ ที่ใส่สับปะรดก่อนนะหรือว่าไง
พี่จะใส่มือ เออเออเออสับรถก่อนพี่
ตัวไหนอะมันอะ
มันตัวซ้ายมือผม
ก็ไอตัวเมื่อกี้ไงที่มันเข้าไปห้าห้า มันมีดาวปะ
ไม่มีพี่
ตันมึง เดี๋ยวอัดคลิปไว้ไม่เป็นไรถ้าโดนโปรก็
พี่ได้ผมออกนะ
เองพามันออกดิ ให้พี่วิ่งไปเลยเหรอแล้วพี่โดนยิงหลังแตกอะ
ก็นั่นแหละถึงว่าแหละ
มันวิ่งตามพี่ไม่ทันอยู่แล้วพี่วิ่งไปหลังมาเก็ตถ้ามันออกเองบอกพี่นะ
อ่า
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวใส่พระรามไปเลยเนาะ เนาะ
เออเออให้มันหิวเล่นเลย
ออกบอกเองเปลี่ยนด้วยเองแปลงด้วย ออกไหม ไอ้แทน
ออกออกพี่ออกออก
ฝั่งไหน
ออกมาฝั่งผมฝั่งผม
ฝั่งไหนเลยเฮียฝั่งผมอะ
ขวามือพี่ที่พี่ออกมา
เออก็พูดดิ
ไปไหนแล้ววะ มันออกไปท้ายนู่นแล้วพี่
มืดมืด มืด มืด โอ้โหไม่แตก เองเองทำเป็นยิงพี่ดิเองทำเป็นยิงพี่ เองพามันเข้ามารอปิดรอปิด แทนระวังระวังเออปิดไว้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  ปิดไว้ได้แน่ได้แน่เซตเนี้ย เองทำเป็นมายิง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  ทำเป็นมายิงยิงขาไว้
ไม่ได้แต่
ได้ได้ได้ เองกดออกตี้ดิกดออกตี้พี่ไล่ไว้ แตก
สวยพี่
ฮู้ ขอบคุณครับ
เออ